เอาละข้อสำคัญอีกครั้งหนึ่งสำหรับคู่นี้ผ่านข้อนี้ให้ได้พิจารณาดีๆนี่คือข้อสำคัญข้อที่ ห้าครับ อืม
มีหัวเราะด้วย
<laughs> เราถามสำนวนใช่ไหม ตอบถูกตลอดเลย เพราะฉะนั้น ไม่เอาแล้ว พอกันที พาไปข้างนอกดีกว่า True Move สาม จี Wi-Fi เชิญครับ
ถนนสายยาวที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นถนนสายสำคัญสายหนึ่งของกรุงเทพมหานคร มีชื่อว่าถนนรัชดาภิเษกครับ โดยถนนสายนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีลักษณะเป็นถนนวงรอบ ตัดผ่านถนนสำคัญหลายสายอย่าง ถนนสุขุมวิท ถนนลาดพร้าว ถนนวิภาวดีรังสิต เข้าเขตอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และตัดกลับมาที่เดิม ซึ่งถนนรัชดาภิเษกนี้เป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญหลายแห่งอย่าง ศาลอาญา และศาลอุทธรณ์ สวนเบญจกิติ รวมไปถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยครับ
ดีใจไม่ดีใจอึ้งหรือมึนหรืองง
มาถามคนเชียงใหม่ด้วยครับ
อย่าสิเราเชียงใหม่เหมือนกัน
แต่ถนนรัชดาภิเษกนี่ก็คุ้นเคยอยู่ดีนะ
รู้จักครับรู้จัก
เออรถติดเขาตัดมาเพื่อการจราจรนะจะได้สะดวกแต่มันติดเหลือเกินนะแต่ถ้าไม่มีติดหนักเลย
แต่รถติดตลอด
เราพูดถึงถนนรัชดาภิเษกถนนสำคัญนะฮะใจกลางกรุงเทพมหานครเปิดใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพเกิดจากการนำเงินที่จะไปสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งครับ เลยถามนะครับข้อนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ข้อสำคัญข้อที่ห้าถามว่าถนนรัชดาภิเษกสร้างขึ้นเพื่อทดแทนการที่จะไปสร้างอะไรครับ กอไก่ครับ สร้างอนุสาวรีย์ครับ ขอไข่ครับสร้างโรงมหรสพครับโอ้โห
อื้อหือ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยอ่ะเพราะมันไม่มีสำนวนให้อ้างอิงแล้วอ่ะแล้วคนเชียงใหม่ด้วย จับเวลาครับ
เออ คือถ้าการสร้างถนนมันก็ต้องเป็น
ถนน
เป็นอะไรที่มาจากทางรัฐคิดว่า ไม่รู้เดาเดาเอาว่ามันน่า น่าจะเป็นกอไก่มากกว่าที่มันสามารถโยกย้ายงบมาได้เพราะว่าอนุสาวรีย์ก็ คือนัทก็รู้สึกว่าถ้าถ้าจะสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาหนึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับทางรัฐ
แล้วขอไข่โรงมหรสพนะครับ
<laughs> ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยแต่มันพาไปทางนู้นอยู่
มันน่าจะไปทางแรกมากกว่า
คุณโชคดีที่คุณมีต้นเป็นผู้ช่วย คุณจะฟังเขาไหม
อ่ะลองดู
นี่คุณมาคนเดียวนี่คุณคิดดูที่คุณจะทำยังไงเนี่ย โอ้โหอ่ะคุณต้นช่วยเขาหน่อยครับสิบวินาทีครับเชิญครับ
ถนนเชียงใหม่ผมยังไม่รู้เลยครับ แต่พี่นัทนี่อยู่กรุงเทพมากกว่าผมนะผมเชื่อใจพี่อันนี้ กอไก่เหมือนกันอ่ะลองดูผิดก็คือไม่ว่ากัน
อ้าว ผิดก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วเอาไงครับเขาไม่มีความเห็นอะไรครับ
กอไก่เหมือนกันก็คิดว่า มันน่าจะใช่อะครับเออ
เออมันน่าจะใช่อยู่แล้วถนนรัชดาภิเษกสร้างขึ้นเพื่อทดแทนจากการที่จะไปสร้างอะไรพร้อมไหมครับ ข้อตอบครับ
อนุสาวรีย์
กอไก่อนุสาวรีย์ครับ
กอไก่อนุสาวรีย์จากเหตุผลส่วนใหญ่สองท่านนี่ช่วยกันปรึกษาหารือกันใหญ่เลย
ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ครับ
ไม่มีแล้วเลย ว่ามาจากน่าจะเป็นงบประมาณของรัฐซึ่งจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่จะสร้างขึ้นมาได้
ครับ
จะรอดผ่านวิกฤตเส้นกลึงกลางนี้ไปได้หรือไม่สู่ครึ่งหลังคำตอบนะครับ นี่คือสิ่งที่ทางต้นบอกว่านัดต่อไปเลย คราวนี้ ต้นเชื่อนัดคำตอบคือ ถูกต้องครับ
เห็นไหมเห็นไหม ผมบอกแล้วโธ่ บอกแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพี่ตอบไปเลยยังไงมันก็ถูกนี่
โอ้โห
อยากเป็นตัวยังอยากเป็นตัวยัง
เฮ้ยพี่นัทตั้นว่าอีกอีกไอ้ร้านนึงมันยังอีกไกลอ่ะพี่ พี่พี่เล่นไปก่อนละกันเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ก่อน
ดูไปดูมาเอาพี่นัทไปเรื่อยๆนะ
ฮะ ไม่ผมเอาเอาเอาข้อใหญ่ๆไหมผมผมขอข้อสุดท้ายแล้วกัน
อ่า
อ่าลองไปหาเลยครับ
โอเคโอเคอันนี้ปล่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม รัชดาภิเษกคือชื่อพระราชพิธีที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปีนี่เขาเรียกว่ารัชดาภิเษกก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งขณะนั้นนะฮะจอมพลถนอมกิติขจรนะครับนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้เข้าเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูลเรื่องพระราชพิธีรัชดาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะได้พระราชทานแนวพระราชดำรัสเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรเป็นครั้งแรกโดยมีพระราชประสงค์ให้สร้างถนนเพิ่มขึ้นเป็นถนนวงแหวนเพื่อพระราชทานเป็นของขวัญแก่ประชาชนแทนการสร้างพระบรมอนุสาวรีย์นี่คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงคิดและพระราชทานสิ่งต่างให้เรามาตั้งแต่ที่ท่านทรงครองราชย์จนบัดนี้พระองค์ท่านก็ยังไม่ได้พักเลย นะต่อมาคณะรัฐมนตรีสมัยนั้นก็ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานชื่อถนนสายนี้ว่าถนนรัชดาภิเษกผ่านแล้วนะห้าข้อถูกต้องนะครับ เย้โอ้โห
รู้มาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะส่วนใหญ่ข้อมูลต่างๆเนี่ยนัทก็ไม่ค่อยรู้ไม่ลึกซึ้ง
<laughs> ก็ไม่รู้
แกมีหนทางในการที่จะหาคำตอบมาจนเจอ